สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้นะคะก่อนไปทำงาน ก็มาดูแลสุขภาพด้วยโปรตีนนะคะ ทานเป็นอาหารเช้านะคะ เนื่องจากที่ไม่มีเวลาทำกับข้าวหรือเวลาเร่งด่วนนะคะ ก็จะทานโปรตีนเป็นอาหารเช้านะคะ ก็วิธีทานก็ทานง่ายๆนะคะ ก็เปิดซองนะคะ เปิดซองแล้วก็ตักขึ้นมานะคะ 1ช้อนนะคะ แล้วก็เทใส่น้ำเปล่านะคะ หรือใครที่มีเวลามากนะคะ ก็ผสมกับสมูทตี้ผักผลไม้ได้นะคะ รสนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ ที่อร่อยที่สุดสำหรับยี่ห้อนี้นะคะสำหรับตัวเองนะคะ ความคิดของตัวเองก็สตรอเบอรี่อร่อยที่สุดนะคะ ทานง่ายนะคะ ชงๆนะคะ คนๆนะคะ หรือใครที่เวลาเยอะก็เชคก็ได้นะเขย่านะคะ ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ ก็มีแคลอรี่แค่ 240 แคลอรี่นะคะ ทานไม่อ้วนทำให้ร่างกายนะคะ ไปบำรุงร่างกายทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ ดื่มเป็นประจำกระชับนะคะ อร่อยนะคะ ไม่เหนื่อยเวลาทำงานเหมือนมีเหงื่อออกมานะคะ